ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านน้อง พ่อน้องพีมนะครับ หลังจากนั้นก็มีเวลาว่างนะครับ ก็เลย มี YouTube อีกหลายๆช่องนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มา ขนของลงซอยพ่อน้องพิมพ์แล้วกินข้าวกินน้ำแล้วก็เลย มา สัมภาษณ์แม่บัวฝันแม่นนะครับ บอกว่า ฝันได้ตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆแล้วนะครับ อยาก ฝาก เอฟ ซี เพิ่นนะครับ ก็เลย จะมีการสัมภาษณ์แม่บัวฝันแม่นกันนะครับ ในเมื่อนี้นะครับอยู่ที่บ้านของพ่อน้องพิมพ์นะครับ
ป้าฝันแม่นครับมื้อนี้เฮาสิมาตามต่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะสวัสดีทุกคนด้วยค่ะเอฟ
ป้าฝันแม่นนะครับเนาะ อืม
ซี
ก็ว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้ครับมื้อนี้สิมาตามต่อป้าฝันแม่นนะครับเนาะคือเพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาเลขเพิ่นเข้ามาทุกงวดครับนะครับเนาะบัดนี้เฮาก็สิมาตามต่อมาถามว่าความฝันเราเป็นจังไดเราไปกินเขาวอีหยังมาหรือว่าเราไปเฮ็ดอีหยังมาทำบุญอันไหนคือฝันแม่นเนี่ยครับป้าครับขอฟังเนี่ยครับ
เพราะว่าแม่แม่บัวกำลังสั่งผ้าสังกระจายอยู่
โอ้
พระ
ครับผมบ่มีหน้านะเนาะ
จ้า
โอ
อืม
พระสังกันพระอันองค์เสวลีนี่สามลีนี่เฮากะ
้
เฮ็ดมาแล้วองค์หนึ่งแล้วเด้
ครับผม
แล้วบ่แล้วยังแต่พระสังกระจายที่สร้างอยู่เดี๋ยวนี้
และ โอ้กำลังสิสร้างพระสังฆจายป้อน
เทศแท่นแล้วครับ
อืม
เทแท่นแล้วนะ
บ่หนาครับโอเท่นกระเทศแล้วเรียบร้อยแล้วก็เหลือ
จ้า
ยังแต่เรื่อง
ตั้งแต่องค์พระอันบ่ครับ
องค์พระ
จ้า
บ่หนานะครับ บุญบารมีเพิ่นมีเพิ่นเคยฝันแม่นเนาะครับ เอฟ ซี ครับ เอาบัดนี้
ค่ะ บัดนี้
เอาเฮาสิเฮาสิฟังความฝันจากป้าฝันแม่นนะครับ
ค่ะโค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งของโค้งสุดท้ายมันนะครับ เอาฝัน
ฝันว่าจังใดค่ะ
แม่บัวฝันเมื่อคืนนี่เนาะ ฝันว่าได้ขึ้นต้นมะขาม
ค่ะ
โอ้
อืม
อืม
แม่บัวขึ้นไปขึ้นไปสูงเด้
อืม อ
ไปืเห็นงาแห้งโอ้งาเก่าตัวนี้ว่าสั้น
ม อืม
อืม
เฮ็ดจังไหนเนาะมันสิบ่พากูหักลงนี่บ่สั้นว่า
อืม
ไปงาแม่บัวก็จับย่านตกเนาะจับมันก็หักอีหลีล่ะ
อืม เออ
แม่บัวก็บ่ตกดิ
เออ
ฝันอันกองงามันลงมาลงมาก็มาเก็บเอาหมากขาม
โอ
มะขามนี่ดกทั้งสุกทั้งบ่สุก
้
แม่บัวคนคนเหลียวเบิ่งแม่บัวว่าโอ้คือ
อืม
คือปวดแท้มะขามสุกแล้วหลายหลายแต่บ่มีแต่คนอ่อนซ้อน
อืม โอ้อืม
ฝันเมื่อคืนนี่น่ะ
ครับผมครับ ฝันเมื่อคืนนี่
แม่บัวนี่เคยฝันแบบนี้แม่บัวเคยตีแปดสามเลย
อืม
ตัวเก่าบ่ครับ
ค่ะโตโตเก่าเพราะว่าแม่บัวก็ไปขึ้นไปเพราะเห็นงามมะขามเก่า
โอ้งามขามงาเกา
ค่ะ
อืมความหมาย
เลขตัวเก่าเลย
อืมอืมอืมครับ
โอ้ เลขตัวเก่า
เลขตัวเก่านี่สิคือตัวไหน
คืออันสามแปดแปดสามมันมันออกมา
นี่
อืมว่าหันแม่บัวกับปล่อยสามแปดน้องวัดที่แล้ว
พอท้องใส
บ่ต้องใส่ปล่อยอืม
อืมเอ้าว่า
ปล่อยสามหา
สิมาตัวเก่า
ของแม่บัวปล่อยสามหาครับในงวดที่ผ่านมา
มันอยู่เทิงสิบ่เลขตัวเทิงบ่
มันจะขึ้นเทิงนะ
เออ
ตอนมาหักลงนี่แหล้ว
แม่บัวว่า
เออมันบ่หักดินี่
อืม
หักบ่ครับ
ฮักบ่
หักบ่
หักอยู่
หักอยู่บ่
แมน
อืมมันหักลงข้างล่างบ่
บ่แน่เด้เนาะ
หักหักลงลาง
ตัวเก่าก็มาได้
กับบนล่างไว้
มาได้แม่
อืม
ได้แล้วครับบนล่างไว้น้ำเลย
อืม แม่บัวไปจับมันหักเนาะอุ้ยงาไม้ตัวนี้มันแห้งมันเก่าตัวนี่จนงาตัวเก่างาเก่าตัวว่าสั่น
เออ
แม่บัวเราไปจับมันหักไหมแม่บัวก็จับอยู่ไว้ก็บ่ฟัง
อืม อืม
อืม
ลงลางเลย
ลงล่างเลย
อ้าว
คือตัวนี้หมายความว่าเด้อคันกัน
ถ้าแม่แม่แม่บัวก็ขึ้นเทิงอยู่ดิ
เออเออเอออ่าแต่ว่าพอสมัยก็คิดว่า
อืม
อ่า เลขถึงอันตรงเทิงบ่ มันสิลงมาอยู่ข้างล่าง
แมน
หักงาเก่าอยู่เทิง
แมน
มันสิลงมาอยู่ข้างล่าง
แม่บัวเก็บเอาพร้อมเลยทั้งกินทั้งเอา
อืม เต้โอ้ได้กินมะขามสุกได้เห็นบ่
อืม
แมนผู้ใดก็เอาบ่มีผู้ใดกล้ามาเอาโอ้ยให้เนี่ยเขาก็ยืนเบิ่งซื่อๆบ่ทันมาเอา
อืม เอา
เขาว่าอ่อนซ่อนแม่บัวเขาว่าโหอ่อนมะขามก็ลกแท้ว่าสั่นเขาว่า
อืม ครับอืมอืมอืมครับคือดกแถวปฏิก็ได้เลย
อืมเขาอ่อนซ่อนแม่บัว
จ้า
อืม
แมน
แม่บัวก็ได้เต็มกระเป๋าเลยมะขามก็ได้
เรียบ อื
ได้คักเก็บเอาว่าสั่น
ม ได้คัก
อืมครับ
เลขเข้าล่ะค่ะแนวนี้
เลขแสดงว่าเขาแล้วเลขของแม่บัวถือแล้วเด้อครับเอฟ
อืม
ซี ครับ
ถูกแล้วค่ะแนวนี้
หรือว่า หรือว่าจะเป็นที่ปล่อยออกมาแต่ก่อนนั่นเขาหรือจังใดยังสินะ
จักแล้วล่ะ
อืม
ครับ
ก็สิอยู่ในวงนี่นะ
อืมมันก็ทีนี้มันหนีตัวเลขตัวอยู่นี่
อยู่ในวงเพราะว่าปล่อยแต่ก่อนนั่นปล่อยตัวใดแต่ก่อนลงคลิปแต่ก่อน
เก้าสามสี่
นั่น
ครับผมกับบ่แน่เด้อครับเด้อ
อืม อืม
ที่ปล่อยออกมาแต่ก่อนหน้านั่นนะครับ
อืม
อาจจะเข้า
ที่ไปถ่ายคลิปเมื่อวานนี่ก็ไปเลี้ยวเห็นอยู่อันองค์พระ
นะครับ
เออ
ครับ
แต่ว่าไปเห็นอยู่องค์พระเห็นตัว
เห็นตัวใดแม่คะ
เจ็ดห้าห้าหนึ่งตัว
ใดบัด
อ๋อ
เดียวกันเนาะกับเจ็ดเนาะ
ครับ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเด้
อืม เออเออมันสิตัวเดียวกันได้
มันคล้ายกัน
มันคล้ายคล้าย
เออมันคล้ายกัน
ใช่
กัน
ของโอ้มันคล้ายกันเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เคยเปลี่ยนนะครับเจ็ดกับหนึ่ง
อืมโอ้
มันเหลียวเห็นแบบเจ็ดแบบหนึ่งนะเมื่อวานนี่
เออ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 ครับอืม
เออไปเห็นอยู่องค์พระอีกเมื่อวานนี่ตัวอันที่
อืม
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่เขากลับเอาโลเนาะ
โอ้ โอ้
อืม
มันเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่เฮาเบิ่งจังหนึ่งมันคือหนึ่งหามันบ่โอ้ความหมายอย่างสั่นครับ
ค่ะ จ้า
ความหมาย
พอสวัย
แม่บัว
บางคน
เข้าใจผิด
ก็เลยเอา
ก็ตีได้
นะครับเด้อ
ใส่กันมาเลย
เจ็ดเป็นเลขหนึ่ง
ครับครับครับ
ครับ
เป็นมากล้นนะ
อืมอืม
น้องกลางคืนมาแม่บัวมาฝันเลยเนี่ย
อืมต้องไปเห็นมาแล้วก็มาฝันอีก
แม่นี่แหละฝันตัวที่ว่าขึ้นต้นมะขามนี่แหละ
โอ้ขึ้นต้นบักขาม ต้นบัก
ปกติแม่บัวเคยฝันได้แปดสามโลนะ
ครับผมคันฝันสันสิได้แปดสามเลย
เคยฝันจ้ะ ต้นมะขามต้นนี้คืออยู่บ้านเก่า บ้านเก่าอันแม่บัวอยู่ทางอัน
อืม
บ้านแม่บัวพุ่นน่ะ
เอา
อืมครับ
บ้านเก่าพุ่นน่ะ
บ้านเก่า
บ้านเก่าอยู่ตอนบ่ทันย้ายมาอยู่น้ำผัวดินี่
โอ
อื้ม
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับที่นี่
ค่ะ
อืม
สองหก
โอ
อืม
อ๋ออย่าลืมนะครับ
้ ครับอย่าลืมนะครับเด้อ
บ้านเลขที่สอง
บ้านเก่า
บ้านเลขที่บ้านเก่านะครับ
หก
เอฟ ซี
เมื่อสกัดสองหกก็คือ
นะครับ อืมอืมคือ
อืม
กันไว้ก็เนาะหา
เออกันไว้
กันไว้
มาเนาะ
โอ้แสดงว่าเป็นเป็นหาหางสองตัวหาหาง
อืม
เออ
ครับ
อุ้ยตาย
มีสี่หางสี่หาง
ก็คือสรุปสรุปทั้งหมดเลยโค้ง
อืม
สรุปโค้งสุดท้าย
สุดท้าย
อ๋อ
ว่ามีตัวใดแน่
ครับทั้งหมดเลย
อืม
ก็บ่ถือว่าหลายดอกค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะเอาให้แม่บัวโชว์เนาะค่ะเนาะ อืมหันหน้ามาทางนี้ ค่ะ เบอร์โทรก็โทรได้ค่ะ ก็ถือว่าบ่หลายดอกค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ครับ
โทรตามได้ค่ะ
ที่
แปดสามหนึ่งห้าสองหกเก้าสามสี่เจ็ดห้า
ตามที่แม่บัวฝันแบบนี้เป็นที่เป็นแปดสาม
ครับ ครับอืมต้องเป็นแปดสามเนาะของแม่บัวฝันเนาะก็
ตลอดเลย
อืม
อ่า
คือย้ำแต่แปดสาม
อืมแม่นคือย้ำแต่แปดสามนะครับเด้อเน้นเน้นของเพิ่นไว้
ค่ะแม่น เน้นตัวนี้เลยล่ะแม่บัวมัก
อืม
แปดสามเอาวงกลมขึ้นนะเอา
ครับ แปดสาม ครับผม
อันที่แล้วหัน แม่บัวก็เน้นหาสามเด้
เออ อืม
วงกลมให้เพิ่นแน่ว่าอันวงกลมนี่คือเลขมักเนาะอืมเอา
งวดงวดก่อนเน้นเน้นสามหาหาสามกับเขานะครับ
แต่ว่าแม่บัวยังบ่ทันได้ไปเบิ่งวัดไอ้
เออ เข้าตัวเน้น
เอาตัวเน้นนะครับหาปล่อยหาหางคือคือกันงวดก่อนกับสี่หางหาหางคือกัน
อืม อืมครับผมครับ
อืม
สองตัวกับเขา
อ้าวนี่คือตัวเน้นนะครับ เอฟ ซี ครับ
บ่แน่เด้อตัวเก่าก็มาดีเด้อเลขก็ได้
ครับ
ของบ่มีหัก
ไม่
อืม
มีสิทธิ์
ของ
ของบ่
บอกได้
บ่มีหักตัวเก่าออกได้ครับอีหยังก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าฟันฝันเกี่ยวแก่กับของเก่าครับ
มีหัก
เอฟ ซี
ค่ะ
เก็บแก่แต่ของเก่าเนาะครับเนาะต้นมะขามกับงาเก่า บ้านกับบ้านเก่าครับ
บ้านกับบ้านเลขที่ก็สำคัญเนาะ
เออบ้านเลขที่ก็สำคัญอีกก็สองหกอีกบ้าน
อืม
เอฟ ซี ครับ
ฝันเกี่ยวบ้านหลังเก่านี่มันเน้นไปที่บ้านเลขที่พุ่นนะอย่าลืมอืม
เออ ครับอืมแมนอีหลีครับ เอฟ ซี ครับเนาะ
เดี๋ยวแต่ผู้มักค่ะนี่คือแนวทางจากป้าฝันแม่น
เอาหันมาทางนี้จักหน่อยบัดนี้
หันหันมาทางนี้หน่อยครับ
ค่ะ
เออ เจ็บเจ็บจ้ะหันไปจะจับพ่อเงี้ยไหว
เบอร์โทรก็มีตัวไหนบ้างครับอาจารย์
ไปเบิ่ง
เบอร์โทรกับศูนย์แปดศูนย์ครับ เจ็ดห้าแปด
ค่ะ
สี่เจ็ดสองเก้าพี่น้องเบอร์โทรแม่บัวเนาะ
อืม เนี่ย
บัดนี้อัน
เอ้ามาเข้าสองเก้าก็สองหกกันกับบ้านเลขที่บ้านเก่าเถอะละบาดเงื้อ
อืม
นี่ค่ะ
<laughs> อย่าหลายตัวบัดนั้นที่
หันหัวขึ้นหันหัวลงเนาะอืม
หันหัวขึ้นหัวลงแม่
เบอร์โทรครับเบอร์โทรแม่บัวนะครับที่โทรหาเพิ่นกับพี่น้องกับศูนย์แปดศูนย์เจ็ดห้าแปดสี่เจ็ดสองเก้ามีหยังกับโทรประสานกันได้เด้อพี่น้องเด้อกับแม่บัวเด้อครับคนฝันแม่นครับ
โทรย้ำอีกเทื่อก็ได้ชั่วเลขสิออกเนาะ
อืม
ครับเผื่อมีเพิ่ม
แม่นแม่นเผื่อมีเพิ่มมี
อืมชั่วทีม
เอฟซี
หยังมา
งานสิไป
ก็
อืม
โทรมาหาทองใส เอออ้วน เอฟ ซี ทองใสพารวย เก้า ห้าห้าเก้าแปด <laughs> พารวย
อืม
อืม
ช่องที่สอง
โอ้
เพื่อเพื่อเห็น แต่ว่าก็เห็นกันคือเก่าแล้วครับ
อืม
ช่วงนี้น่าจะเห็นกันอยู่เรื่อยนะครับ เพื่อเพื่อมีการเปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ
ครับผม
อืม
โทรหากันครับพี่น้อง
เพื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าแต่เก่าก็บ่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงดิถ้าลงไปจังซี่ก็ออกเลยเดิครับ
อืม
อื
อืม
โอ
ในงวด้ที่ผ่านมาก็ลงสามหาวงกลมให้แบบนี้นะครับ
ม
ออกเลยเด้
ครับอืม
โอ
ออกเลยแมันบ่
ออ้กเลยเด้ครับแต่ว่าหาหางงวดนี้ก็เป็น
เสียดายบ่ได้นำเนาะงวดที่แล้ว
งวดนี้ก็เป็น สี่หางนะครับสองตัวสี่หางสามตัวหางเดียวนะครับ
ครับ
ครับพอนี้นะครับเด้อกับพี่นิจพิจารณาเอานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มักชอบก็ค่อยจัดขัดกับพานนะครับ ถ้าเป็นคือยังงวดที่ผ่านมาก็ดีไปนะครับ เพราะว่าเขามาแล้ว
เข้ามากี่งวดแล้วครับอาจารย์
งวดนี้งวดที่สี่ครับผม
งวดนี้งวดที่สี่
นับนับใหม่
งวดนี้งวดที่สี่นะครับนะแต่แต่ที่พลาด
นับไหมอะ
นับใหม่อีกอยู่นี่
มาแล้ว
อ้อ
หลังจากพลาดมาแล้วจะมาเขาไม่นี่สี่งวดครับ
อืม
พลาดก็คือพลาดแค่งวดเดียว
อ๋อ
พลาดพลาดสองงวดครับ
พลาดสองงวด
พลาดสองงวด
อืม
แต่เขามาแล้วสามงวดครับต่อมามาเขาสามงวด
อืม
นะครับ
อืมสามงวดติด
คันเขาเขาเลี่ยง
ย้อนเบิ่ง
ติดเลยเนาะ
เลย
ในคลิปได้นะครับ
ผิดเลยค่ะ
ค่ะ
เอางวดนี้เป็นงวด
อืมปลาฝันแม่น
ทั้งผีทั้งเออเอา
ที่สี่นะครับ ก็ลองมึงได้ครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ครับมันหลายกล้องเนาะมันก็เลยหมุน
อืม ต้องหันไปหันมาครับ
ครับ เอฟ ซี อาจจะไล่ตาและตาไล่ในจักหน่อย
<laughs> ครับผม ปลาฝันแม่น
มา
นะครับ
อันนั่นแหละก็สิว่าฮักพิงอยู่เนาะครับก็เลยหันมาหา
เนี่ย
สั่งพ่อใหญ่ไหว
ห้องถอยผู้เดียว
ครับ
อืม
อ่า เห็นกันแล้วเนาะครับผม
อืม อันนี้ก็คือของป้าฝันแม่นนะครับเด้อเพิ่นให้แนวทางไว้ตัวนี้ เอฟ ซี เข้ามากะใช้วิจารณญาณการรับชมครับ
ครับผม
อืมกะทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับครับขอขอบคุณขอบคุณป้าฝันแม่นครับผม
ครับ ขอบคุณครับป้าฝันแม่นครับ
ครับสวัสดี
เต็มเต็มเลย
เอา มาจากไหนนอกครับเนาะ
อหย่างเนาะ
นี่แหละครับสำหรับ สรุปตัวเลขแนวทางนะครับ ของแม่บัวฝันแม่นนะครับ ก็มีแปดสามหนึ่งห้านะครับ ส่วนปล่อยข้างก่อนๆมากก็คือเก้าสามสี่แล้วก็สามสี่นะครับ จะมีเพิ่มเติมมากก็คือแปดสาม หนึ่งห้า เจ็ดห้าแล้วก็บ้านเลขที่เก้านะครับ คือสองหกแค่นั้นนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับก็ปล่อยหาหางแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็มักจะออกอยู่ที่วงกลมนะครับสำหรับงวดนี้ ก็ลองเบิ่งได้ครับเด้อ ว่าจะออกอยู่ในวงกลมหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดมักชอบทั้งหมดก็ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเนาะ งวดนี้จะมีสามตัวหนึ่งหางนะครับ และก็สองตัวห้าหางนะครับ ก็หลายงวดนะครับเด้อสำหรับแม่บัวฝันแม่นนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วนะครับ สำหรับที่เขามานะครับ ก็ลองเบิ่งว่างวดที่สี่ จะเข้าบอจะผ่านบอนะครับสำหรับแม่บัวฝันแม่นนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติการถ่ายทำไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เขามาเบิ่งมาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องทองใสพารวยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีมีโชคไม่ใช่กัน ในวันสิ้นปีใหม่นะครับใกล้สิ้นปีใหม่แล้วนะครับ เอาเป็น ของขวัญปีใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกทุกท่านครับผม